จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐ ของวันที่2ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซีย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เอาให้ไป วันที่1ธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เอาให้ไปเฮาก็ให้ ของ หุ้นอังกฤษก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟันหา วิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก868ล่างออก23จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูด6เนาะจ้ะก็ออก68เนาะ เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษเฮาก็เข้าบนกันไปเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก267ล่างออก54จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่ง2จ้ะก็ออก2667เนาะจ้ะเนาะเป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เฮาก็เข้าบนกันไปเนาะจ้ะ กระเบิงผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อได้เนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ หุ้นรัสเซียเนาะเฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟัน0วิ่งรูด9กับ0จ้ะผลที่ออกมาเนาะจ้ะเนาะ บนออก266ล่างออก97จ้ะ เฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดเก้าจ้ะก็ออก97เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะเฮากับเขาล่างกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกับไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่2ธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่2ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้73 74 75 76จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะ กลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ เฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้น เยอรมันกันเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้1กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้25 26 27 28จ้ะ ไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ 10 11 12 13จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซีย ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้30 31 32 33จ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้40 41 42 43จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่2ธันวาคมไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซีย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า